สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็จะพาทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะเดินทางนะคะ ไปเที่ยวที่หมู่บ้านช้างกันค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถรอแล้วค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ในปีนี้นะคะ ครั้งนี้ก็มีผู้ปกครองเดินทางไปด้วยนะคะ ทุกคนรวมถึงแม่ Nong Wray ก็ไปกับ Nong Wray ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในช่วงเวลาการเดินทางแล้วก็การไปเที่ยวที่นั่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้รถก็ยังไม่ออกนะคะ รอเวลารถออกค่ะทุกคน
หมาตูด
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วค่ะทุกคน เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ ไปกันเลยจ้า ก็ในช่วงระหว่างการเดินทางนะคะ ก็จะมีเปิดเพลงร้องเพลงเต้นเล่นบนรถนั่นเองค่ะทุกคน ก็เลยจะต้องปิดเสียงเพลงนั่นเองค่ะทุกคนคะ ช่วงนี้ก็เอาเป็นว่าฟังแม่น้องเพลินๆไปก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ช่วงการเริ่มต้นการเดินทางนะคะ Nong Wray ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่สองเรานะคะสองแม่ลูกเราได้ออกไป เที่ยวนะคะ ทัศนศึกษากับทางโรงเรียนทางศูนย์เด็กเล็กนั่นเองค่ะ เมื่อคืนนะคะ Nong Wray ก็ดูนอนหลับไม่สนิทค่ะทุกคน ดูท่าว่าจะไม่สบาย เหมือนจะเป็นหวัดค่ะ และคุณครูนะคะก็บอกว่านะคะ เราต้องไปรวมตัวกันประมาณ 5:30 ค่ะทุกคน ไม่เกิน6 โมงเช้านะคะ ซึ่งแม่ Nong Wray ก็ตั้งนาฬิกาปลุกอยู่ที่ 5:15 ค่ะ แต่ดูท่าแม่น้องจะตื่นเต้นค่ะทุกคน ก็เลยตื่นตั้งแต่ 4:00 กว่านะคะ พอตื่นมาแล้วแม่ Nong Wray ก็อาบน้ำนะคะ ไม่นานก็รีบเปิดไฟนะคะ เพื่อให้ Nong Wray นะคะ ได้ตื่นให้ไวแล้วก็ไม่ต้องปลุกยากนั่นเองค่ะ แต่เนื่องด้วยช่วงก่อนนอนแม่ Nong Wray ก็ได้พูดคุยกับ Nong Wray ไว้ก่อนแล้วนะคะว่า Nong Wray จะต้องตื่นให้ไวนะคะ ถ้ามีตื่น ลูกก็ต้องตื่นนะคะ แล้วก็ต้องรีบอาบน้ำเตรียมตัว ซึ่งเราจะออกไปเที่ยวนะคะ ดังนั้นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่สำหรับ Nong Wray ค่ะ พอเตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ ตี 5:50นะคะ เราก็ออกจากบ้านค่ะทุกคน ก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะให้ Nong Wray นะคะ กินยาก่อนค่ะทุกคน ก็จะเป็นยาลดไข้นะคะทุกคน เพราะว่า Nong Wray เองก็ตัวร้อนรุมๆนะคะทุกคนคะ พอเราออกจากบ้านไปนะคะ เราก็ไปถึงที่เทศบาลประมาณ 6:05 ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็จะมีถ่ายรูปนะคะ แต่ละโรงเรียนนะคะ เก็บไปดูกันนะคะทุกคนคะ และก็ทางโรงเรียนก็ถ่ายเก็บไว้ด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็รอนะคะ ให้ครบนะคะสำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ พอครบแล้วก็เริ่มทยอยขึ้นรถค่ะทุกคน พอถึงเวลารถก็เริ่มเคลื่อนตัวออกนั่นเองค่ะ สำหรับ Nong Wray นะคะ ช่วงที่นั่งรถมานะคะ ก็จะแบบซึมๆค่ะทุกคนเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยสนุกสนานเลยค่ะทุกคน ก็จะมีแอบมาฟุบลงที่บนตักแม่น้องบ่อยๆเลยละค่ะ แล้วก็ถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าเมื่อไหร่จะถึงนะคะทุกคน ก็อยู่ในช่วงเวลาการเดินทาง หากภาพบรรยากาศที่แม่น้องเก็บมาให้พี่ๆได้รับชมนะคะ หากลายตาตาลายนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปนะคะ เราก็จะผ่านในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ ในช่วงหนึ่งที่เราเดินทางมานะคะ ก็เรามีจอดด้วยนะคะทุกคน เนื่องด้วยรถอีกคันเสียค่ะทุกคน แต่เราก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนะคะ ว่าเสียตรงไหนนะคะทุกคน แต่เราจอดไม่นานนะคะ รถก็เริ่มเคลื่อนตัวออกไปต่อค่ะทุกคนคะ Nong Wray ก็ออกจะซึมๆนะคะทุกคน ก็คงน่าจะเวียนหัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เราก็นั่งด้านท้ายด้วยค่ะทุกคนคะ วิวบรรยากาศนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ชมข้างทางไปเพลินๆด้วยกันนะคะ ก็การเดินทางก็ค่อนข้างหลายชั่วโมงค่ะทุกคน เนี่ยค่ะพอเดินทางมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ คือตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะคะรู้สึกหิวนะคะนี่ค่ะเราก็มีข้าวนะคะมีกับนะคะที่ได้จากคุณครูด้วยค่ะทุกคน คุณครูก็จะมีแจกข้าวนะคะแจกกับแจกน้ำแจกนมนะคะทุกคนในถุงด้วยนะคะทุกคนเนาะแต่ละคนก็จะได้ไปคนละถุงคนละถุงนะคะเตรียมพร้อมนะคะ ขับมาสักระยะหนึ่งนะคะเราก็นี่เลยค่ะเราผ่าน ในเมืองสุรินทร์นะคะสุรินทร์จางวางนั่นเองค่ะทุกคน เราก็ยกมือนะคะไหว้นะคะพนมขอพรนะคะ ขอให้เราเดินทางปลอดภัยนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะเฮงๆปังๆนะคะทำการสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนานะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็เป็นวิวบรรยากาศในเมืองสุรินทร์ค่ะทุกคนคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นสวนรักนะคะทุกคน ซึ่งเป็น ที่นั่งผ่อนคลายได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะสวนสาธารณะนะคะทุกคนคะ ก็มีเก็บวิวบรรยากาศให้ดูเล็กน้อยประมาณนี้นะคะทุกคนคะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ไปสักระยะหนึ่งนะคะทุกคนก็นี่เลยค่ะ จอดค่ะทุกคน จอดปั๊มนะคะทุกคนคะบางท่านก็อยากเข้าห้องน้ำเอ่ยนะคะ บางท่านก็อยากลงซื้อของค่ะทุกคนคะ Nong Wray ก็ถามเรื่อยเลยนะคะเมื่อไหร่จะถึงนะคะเมื่อไหร่จะลงค่ะทุกคน พอเราออกจากปั๊มได้สักพักนะคะทุกคนเราก็รวบรัดนะคะตามใจ Nong Wray ถึงแล้วค่ะ
อ๋อคุณตาช้าง คุณทวดช้างนะคะ โอ้ยงาม รถคุณ จอดอยู่หมองนี้ ปู่ต้องเดินไปตรงประตูทางเข้าเลย ตอนนี้หมู่บ้านช้างกำลังทำใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่ เห็นว่าน่าจะเปิดวันที่5แต่วันนี้เด็กๆมาน่าจะเปิดให้เด็กๆดูด้วยเนาะ รถไถแอบ รถสองชั้นด้วยเด้อพี่รถไถ แถวท่าตูมน่ะจะฝนดีกว่าบ้านเราอีก มีน้ำด้วย บ้านเราฝนตกแต่ไม่มีน้ำ
น้องเป็นไรน้องเมารถเหรอ
ติด
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนคะรถก็เคลื่อนตัวนะคะเข้าสู่หมู่บ้านช้างแล้วค่ะทุกคนคะ
อุ้ยนี่พี่น้องคอยตัวพี่อ้วน อเล็กตัวมันไถนา ขับรถไถละมือ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็ฝากนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ คอยเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ
น้องตั้งก่อน เดี๋ยวนางก็มาถ้านางจะวิ่งมาเก็บลูกบอลให้ช้าง
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามกันไปต่อด้วยนะคะ ทุกคนว่าเราจะพาเข้าไปดูช้างกันข้างในนั่นเองค่ะทุกคนคะ
โอ้ผู้แดงเดี๋ยวผู้แดงมา นี่ผู้แดงต้องมาจอดรถทางนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่
มีที่จอดด้วย ตรงนี้ที่จอดรถผู้แดงจอดรถไกลเกิน
คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยเยอะแยะเลยลูกนี่ความคิด
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้รูปปั้นพี่ช้างอ้าวเนี่ยหนอ
บ๊ายบาย นะคะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วค่ะทุกคนคะหมู่บ้านช้างนะคะ มาถึงลงรถกันแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจรอติดตามชมคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ